สวัสดีครับกีตาร์ห้าทุ่มครับ วันนี้เรามากับกีตาร์ตัวนี้ครับ Mclorence Telstar Series นะครับ ตัวนี้คอดาวสวยงามครับ เป็นปิกอัพสอง single coil หนึ่ง humbucker นะครับ สวิตช์ห้าทางสอง volume เอ้ยหนึ่ง volume สองโทน คันยก Floyd Rose นะครับ นี่ข้างหลังดูดิคอเมเปิลสไตล์ใครชอบ Ricky Sambora นะครับทุนทรัพย์น้อยลองลองดูตัวนี้ก่อน วันตัวนี้ผมได้เปลี่ยนปิกอัพนะครับสองตัวบน ทั้งสามตัวแหละจริงๆแล้วก็เดินวงจรใหม่ มันเป็นปิกอัพยี่ห้อเลสนะครับ แล้วก็ตัวล่างมาจาก Fernandes ญี่ปุ่น แล้วก็เดินวงจรใหม่ใส่ capa ใหม่ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ฟัง clean ก่อนดีครับครับ ตัวบนนะครับ ตัว บนกับตัวตัวเล็กนะครับกับตัว middle middle ครับ ตัว middle กับตัว bridge ครับ ตัว bridge ครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองเล่นเสียงแตกแล้วก็เปลี่ยนพิกอัพให้ดูนะครับ ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อันนี้แค่ผสมนะ ตัวตัว neck กับตัว middle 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 เพียวๆครับ middle กับตัว bridge ตัว bridge ครับ เป็นไงครับ setup แล้วไม่มีเพี้ยนเลยเห็นไหม ครับ เนี่ยครับแสดงให้เห็นถึงถ้ากีตาร์ที่ไม่ต้องแพงครับให้มันมีมาตรฐานและ setup ให้มันดีมันเล่นได้ทุกฟังก์ชันของมันเลยครับแล้วก็ตอบโจทย์คุ้มค่าทุกราคาของตัวนี้ด้วย Mclorence Telstar Series ใครสนใจกีตาร์ดีๆอย่างนี้หรืออยากดูเรื่องราวกีตาร์รีวิวกีตาร์พูดคุยเรื่องกีตาร์เนี่ยเข้ามาได้ที่ Facebook นะครับและก็ YouTube ของกีตาร์ห้าทุ่มนะกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยแล้วก็ มีกีตาร์ดีๆเดี๋ยวเอามาเสนอกันให้เล่นกีตาร์ให้มีความสุขนะครับสวัสดีครับ